กระทรวง อว TED Fund ลงนาม MOU สิบ หน่วยงาน เสริมแกร่งผู้ประกอบการเทคโนโลยีรุ่นใหม่ พร้อมผนึก บสย.เสริมแหล่งเงินทุน ดันธุรกิจนวัตกรรมเติบโตมั่นคง คาดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ TED Fund กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว จัดพิธีลงนามความร่วมมือกับเครือข่าย ร่วมพัฒนาผู้ประกอบการ TED Fellow รวม สิบ หน่วยงาน เน้นสนับสนุนผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมรุ่นใหม่ เข้าถึงแหล่งเงินทุน เสริมศักยภาพ ยกระดับความสามารถในการแข่งขันด้านธุรกิจไทยอย่างมั่นคงพร้อมลงนามบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.ร่วมสร้างโอกาสช่วยเหลือการเข้าถึงแหล่งสินเชื่อที่เพียงพอ ตอบโจทย์การขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน คาดการณ์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะสามารถสร้างมูลค่าผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมได้กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ครับก็ขออนุญาต นำเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการจัดงานของกองทุน TED Fund นะครับร่วมกับบสย.แล้วก็ TED Fellow ซึ่งก็เป็นการขับเคลื่อนในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะทำยังไงจะพัฒนานิสิตนักศึกษาแล้วก็บัณฑิตผู้จบใหม่แล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่จะได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรที่ดูแลเรื่องของการเงินนะครับมาช่วยสนับสนุนเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับที่จะช่วยสนับสนุนในการขับเคลื่อนของเรื่องของ TED Fund นะครับครับจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นนโยบายนะครับในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายซึ่งก็มีหน่วยงานที่ดูแลก็คือ TED Fund ที่เป็นกลไกในการที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของการให้องค์ความรู้รวมไปถึงในการที่จะทำยังไงให้นิสิตนักศึกษาและบัณฑิตจบใหม่รวมไปถึงผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยได้มีโอกาสได้ สร้างธุรกิจของตนเองนะครับโดยเฉพาะการบ่มเพาะในธุรกิจในฐานะที่เป็นนิสิตนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาเบื้องต้นที่จะบ่มเพาะธุรกิจถ้ามีความเข้มแข็งก็สามารถที่จะนำไปสู่การ spin off ไปเป็นบริษัทในอนาคตได้ซึ่งก็เป็นนโยบายที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำยังไงให้นิสิตนักศึกษามีสมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการนะครับในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับเป็นนโยบายที่สำคัญซึ่งก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยมีหน่วยงาน TED Fund เป็นกลไกสำคัญครับ
ครับก็คือ TED Fund ของเราเรามีโครงการที่ชื่อว่า TED Youth Startup นะครับที่ ส่งเสริมให้เด็กที่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย หรือว่าจบการศึกษามาแล้วไม่เกิน ห้า ปีเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้ ซึ่งเราก็ทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีนี้ข้อพิเศษก็คือเรามีหน่วยงานที่ร่วมดำเนินงานกับเราเพิ่มขึ้นอีก สิบ หน่วยนะครับ คือ TED Fellow ที่มาลงนาม MOU ด้วยกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราจะมีการโฟกัสในกลุ่มเทคโนโลยีอาหารนะครับ เกษตรแล้วก็การท่องเที่ยว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมมุ่งเน้นในภูมิภาคนะครับที่ที่จะทำให้น้องๆที่มีไอเดียในการทำธุรกิจในเรื่องนี้สามารถต่อยอดโน้ตฮาวองค์ความรู้ในพื้นที่ของตัวเองหรือแม้แต่ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ มาทำเป็นธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้ ซึ่ง TED Fund ก็พร้อมจะส่งเสริมครับ ก็ในในปีนี้นะครับเราเตรียมทุนไว้ประมาณ สองร้อย กว่าทุนนะครับสำหรับน้องๆที่ให้ความสนใจโดยที่จะเป็นทุน Idea Stage เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ทุนทุน พี โอ ซี ของ TED Youth Startup อีก หนึ่งร้อย ทุนนะครับแล้วเรามี TED Market Scaling Up อีกประมาณ ห้าสิบ ทุนนะครับที่พร้อมจะให้กับผู้ประกอบการ ซึ่งเราก็มีความตั้งใจเราเตรียมงบประมาณไว้ประมาณ สามร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการในปีนี้ครับ
นะครับ มิติแรกคือ บสยเองเนี่ยร่วมกับทาง TED Fund เนี่ยในลักษณะที่เป็นเหมือนกับ Funding Gateway คือให้ Tech Startup เอง หรือผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่สนใจเองเนี่ยอยากได้รับทุนจาก TED Fund เองเนี่ยสามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบสถาบันการเงิน โดยใช้กลไกการค้ำประกันสินเชื่อของบสยนะครับ แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็เป็นส่วนที่ เรานำผลิตภัณฑ์ค้ำประกันสินเชื่อนะครับ มาตอบโจทย์นะครับ ระหว่างที่ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพเองเนี่ยได้รับทุนจาก TED Fund เองเนี่ยก็สามารถเข้าถึงสินเชื่อโดยใช้กลไกการค้ำประกันของบสย เรามี Product โปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า Smart Gen นะครับเป็นการค้ำประกันตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็ สอง ปีแรกเนี่ยก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ เอฟ อาร์ อี อี ฟรีนะครับค่าธรรมเนียมรัฐบาลโดยกระทรวงการออกให้ปีที่ สาม ถึงปีที่ สิบ เองเนี่ยผู้ประกอบการ Tech Startup ที่สนใจเองเนี่ยชำระค่าธรรมเนียมแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับและส่วนที่ สาม ก็เป็นส่วนที่เราบูรณาการช่องทางดิจิทัลของบสย คือ ไลน์ Official Account ของบสยเองเนี่ย search คำว่า ไลน์ at นะครับ ที ซี ซี First ใช้เชื่อมโยงนะครับให้ Tech Tech TED Fellow นะครับกับกลไกการค้ำประกันของของบสยเองเนี่ยผ่านทางช่องทางไลน์ของบสยนะครับก็ทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้นครับ